วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากเมืองดิงเคบูลไปท่าอากาศยานมิวนิกนครมิวนิกเพื่อประทับเครื่องบินของสายการบินลุฟท์ฮันซ่า เที่ยวบินที่ แอล เอช สองศูนย์หกสอง เสด็จพระราชดำเนินไปนครฮัมบวร์ก ใช้เวลาบิน หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นางสาวชมพูนุชชมพูคำ อัครราชทูต สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลิน นายสเตฟานคาสตันโครน กงสุลกิติมศักดิ์ณนครฮัมบวร์ก เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมงบลองเฮาส์ เมืองฮัมบวร์ก อาคารนิทรรศการนี้ สถาปนิกชาวสเปนผู้ออกแบบได้แรงบันดาลใจจากรูปทรงของกล่องปากกาสีดำลายเส้นเทือกเขา เปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านิทรรศการเน้นการส่งเสริมวัฒนธรรมการเขียน และกระบวนการผลิตเครื่องเขียนที่มีความประณีต ภายใต้แนวคิด Inspire Writing สะท้อนความสำคัญของการเขียนที่มีต่อมนุษย์และสังคม นิทรรศการปากกามงบลอง เริ่มตั้งแต่ปากกาหมึกซึมโบราณ ไปจนถึงรุ่นล่าสุด กลยุทธ์การสร้างยี่ห้อให้เป็นที่รู้จักที่มาของตราสัญลักษณ์มงบลอง และการยกระดับมาตรฐานด้านคุณภาพปากการุ่นสำคัญของมงบลองเช่น ปากกาที่นำเขาสัตว์แกะสลักมาตกแต่งตัวด้าม และปากกาที่ประดับด้วยอัญมณี บริษัทผลิตปากกามงบลองก่อตั้งขึ้นที่นครฮัมบวร์ก เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เริ่มใช้ชื่อยี่ห้อมงบลองปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม มีที่มาจากยอดเขาที่สูงที่สุดของเทือกเขาแอลป์ ตอนแรกออกแบบสัญลักษณ์เป็นจุดสีขาว และได้พัฒนาเป็นรูปดาวจนกลายเป็นเครื่องหมายการค้าจดทะเบียนในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกต่อมาขยายผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น เครื่องหนัง เครื่องประดับ นาฬิกาและน้ำหอม โอกาสนี้ทอดพระเนตรการผลิตหัวปากกา เช่น การขัดปากกา การประทับตราลงบนหัวปากกา การผ่าปลายปากกาหมึกซึม และสาธิตการทดสอบปากกาด้วยการเขียนบนกระดาษโดยผู้เชี่ยวชาญ การทำปากกาแสดงสัญลักษณ์ทางสังคม เริ่มจากนำความรู้ทางวิศวกรรมมาพัฒนาเป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันจากนั้นนำศิลปะการออกแบบและประวัติศาสตร์มาพัฒนาร่วมกัน ประดิษฐ์รวมในปากกาด้ามเดียว ปากกาไม่ใช่เพียงเครื่องเขียน แต่คือการรวมความรู้ไว้ในสิ่งของชิ้นเดียวที่สะท้อนความคิดและการพัฒนาของมนุษย์ ส่วนการเขียนเป็นช่องทางการสื่อสารไม่ใช่เพียงการบันทึก แต่อีกด้านคือการดึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว เหตุการณ์ และบริบทแวดล้อมมาเขียน การสื่อสารทำให้เราเข้าใจกัน และเข้าใจเหตุการณ์ต่างๆทางสังคมว่าเป็นอย่างไร การเขียนเกี่ยวข้องกับอีกหลายเรื่อง เช่น ระดับการใช้ภาษา ลายมือ เครื่องมือที่ใช้ให้เหมาะกับการสื่อสารแต่ละประเภท และการเขียนทำให้สังคมมีแนวลึกที่สืบเนื่องเป็นข้อมูล และอีกส่วนให้คนคิดต่อได้ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ในวิทยาเขตบาเรนเฟล ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทีโลบือมัน รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ศาสตราจารย์ดอกเตอร์คราวเชงสต็อก หัวหน้ากลุ่มวิจัยประจำสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์ก เป็นศูนย์ชั้นนำในการถ่ายภาพเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ที่เกิดขึ้นในระดับโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน เพื่อค้นหาพื้นฐานความรู้ใหม่ทางฟิสิกส์ เคมี และชีวภาพ ศูนย์นี้ทำหน้าที่ประสานงานวิจัยลักษณะสหวิทยากับศูนย์วิจัยหลากสาขาของมหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก ให้มาทำงานร่วมกัน ได้แก่ ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ ศูนย์โครงสร้างนาโนผสม และสถาบันด้านฟิสิกส์ควอนตัม เกิดการสร้างสรรค์งานวิจัยและความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ สามารถนำผลการวิจัยไปประยุกต์ใช้ได้ต่อไป เช่นการคัดกรองยามาแล้วถึง เก้าพัน รายการการสร้างเซ็นเซอร์ควอนตัมเพื่องานตรวจวัดคลื่นความโน้มถ่วง การสร้างคิวบิตของควอนตัมคอมพิวเตอร์เป็นต้น ศูนย์วิจัยขั้นสูงด้านเคมีชีวอินทรีย์ มหาวิทยาลัยฮัมบวร์ก สามารถพัฒนากระบวนการควบคุมภาพถ่ายความเร็วสูงพิเศษของโมเลกุลขนาดใหญ่ทางชีวภาพได้ ด้วยแสงเลเซอร์ห้วงแคบพร้อมกันได้ทุกโมเลกุล ทำให้มองเห็นวิดีทัศน์ของโปรตีน ดี เอ็น เอ และไวรัสเป็นต้น เพื่อประโยชน์ของการค้นคว้าทางการแพทย์ และให้ประชาชนเข้าถึงการค้นคว้าที่ซับซ้อนดังกล่าว มหาวิทยาลัยได้จัดประกวดภาพจากการวิจัยมาจัดแสดงเชิงศิลปะ เรียกว่า Art and Science แสดงงานศิลปะการถ่ายภาพโมเลกุล อะตอม และอิเล็กตรอน ด้วยเทคโนโลยีการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษ หรือ Ultra Fast Imaging เป็นเทคนิคการบันทึกเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากในระดับเฟรมโตวินาที สิบถึงสิบห้า วินาที เทคนิคนี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เห็นภาพกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์ เคมี และชีวภาพ ระดับโมเลกุล อะตอม หรืออิเล็กตรอน ซึ่งมีขนาดเล็กมากในย่านนาโนเมตร กระบวนการดังกล่าวนี้จะเปลี่ยนแปลงเร็วมาก จนไม่สามารถบันทึกได้ด้วยการถ่ายภาพเคลื่อนไหวจากกล้องถ่ายภาพยนตร์ หรือกล้องปกติที่เราคุ้นเคยการถ่ายภาพต้องอาศัยห้วงของแสงเลเซอร์ความเข้มสูงที่แคบมากในระดับเฟรมโตวินาที จึงจะสามารถจับภาพแต่ละเฟรมของการเปลี่ยนแปลงได้ทัน โอกาสนี้ทอดพระเนตรห้องปฏิบัติการฟิสิกส์แสงและโรงเรียนที่อาคารห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ตั้งขึ้นเพื่อกระตุ้นเยาวชนให้เกิดความสนใจและสงสัยในวิทยาศาสตร์ทำหน้าที่ลดช่องว่างระหว่างโรงเรียนกับมหาวิทยาลัย การวิจัยกับการสอนห้องปฏิบัติการนี้ให้ประสบการณ์ฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ให้ผู้มาเยี่ยมชมได้ค้นหาและวิจัยเอง ทำให้เข้าใจว่านักวิทยาศาสตร์คิดอย่างไร ทดลองอย่างไร ช่วยให้คนทั่วไปเข้าใจเทคโนโลยีชั้นสูงได้ ทอดพระเนตรการสาธิตการใช้แสงเลเซอร์จับอะตอมให้นิ่ง ส่งผลให้อุณหภูมิของอะตอมเย็นลงไปที่ระดับ ศูนย์ องศาเคลวิน หรือ ลบ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส การนำเซลล์มะเร็งมาแยกแยะ ดี เอ็น เอ และการถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษด้วยแสงเลเซอร์ที่ได้จากเครื่องอิเล็กตรอนอิสระของยุโรปร่วมกับสถาบันวิจัยเดซี่และสถาบันวิจัยมักพลังด้านโครงสร้างและพลวัตของสสาร การทำงานร่วมกันของสหสาขาวิชาการที่เกี่ยวข้องเป็นแนวทางสำคัญในปัจจุบันโดยเฉพาะงานวิจัยและการพัฒนาเทคโนโลยีเพราะปัญหาส่วนใหญ่ซับซ้อนและเชื่อมโยงกันหลายด้านไม่สามารถใช้ความรู้จากแค่สาขาเดียวได้การร่วมมือกันจะได้คำตอบที่มีประสิทธิภาพและครอบคลุมเกิดงานวิจัยใหม่นำไปสู่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่มีประโยชน์มากขึ้น
Destroy the cloud. Hence, we only get one shot.
ในตอนค่ำเสด็จพระราชดำเนินไปหอแสดงดนตรีเอลฟิลฮาร์โมนีทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลและการแสดงเปียโนของนายอเล็กซองกองโตโรเป็นการแสดงร่วมกันของวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งเมืองมอนทรีออลอำนวยเพลงโดยนายยานิกเนเซสแกงและนายอเล็กซองกองโตโรนักเปียโนดาวรุ่งผู้มีชื่อเสียงระดับโลก หอแสดงดนตรีอยู่บริเวณท่าเรือฮัมบวร์กมีสามห้องคือห้องแสดงดนตรีใหญ่อยู่ระหว่างชั้น สิบสองถึงสิบหก สูง ห้าสิบ เมตรขนาด สองพันหนึ่งร้อย ที่นั่งห้องแสดงดนตรีเล็ก ห้าร้อยห้าสิบ ที่นั่งไข่สตูดิโอขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่นั่งและพลาซ่ามีบันไดเลื่อนแนวโค้งยาว แปดสิบ เมตรบริเวณพลาซ่ามองเห็นทิวทัศน์รอบนครฮัมบวร์กได้ ดนตรีคลาสสิกคือศิลปะอย่างหนึ่งแสดงถึงปัญญาของมนุษย์ไม่ใช่แค่เสียงเพราะหรือการบันเทิงเท่านั้นแต่เป็นเครื่องสะท้อนความคิดความรู้สึกและวัฒนธรรมของยุคสมัยนั้นๆดนตรีเป็นเครื่องประดับของสังคมที่มีวัฒนธรรมสังคมที่ให้ความสำคัญกับดนตรีมักเป็นสังคมที่มีความเจริญทั้งสติปัญญาและอารมณ์มนุษย์มีจังหวะอยู่ในตัวเสมออยู่ที่ว่าจะฟังเพลงชนิดไหนแต่ละบทเพลงเหมือนการเขียนเรียงความให้รู้สึกอย่างไร โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากเมืองฮัมบวร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี